นักเรียนเคารพ
ก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้ก็จะเป็น สัปดาห์เกือบท้ายๆแล้วนะครับที่เราจะได้อยู่ด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นคาบสุดท้ายซึ่งเรามีโอกาสน้อยมากที่จะได้เจอกัน วันนี้ครูเลยจะมาสอน หลักสูตรแบบรวบลัดก็อยากให้นักเรียนนะครับได้ลองทำดูถ้าทำเป็นมันจะสนุกวันนี้นะครับเราจะทำภาพนี้กัน ตามคำเรียกร้องนะครับก็คือ การซ้อน layer นะครับ ถ้านักเรียนเคยเห็นภาพนี้แล้วเนาะ ภาพกลางนะครับคือภาพที่ถ่ายมา ส่วน ภาพเหลืองๆนี้คือภาพ process ให้เป็นตอนเช้า ภาพนี้นะครับ process ให้เป็นกลางคืนนักเรียนอยากจะทำภาพไหนครับระหว่างภาพนี้กับภาพนี้ นะครับนี่ครับ วันนี้ครูเตรียม footage มาให้นะครับทั้งสองอย่างเลยก็คือ ครูมีดวงจันทร์มาให้ แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับแล้วครูมีต้นไม้มาให้นะครับ ต้นไม้มีมาให้สองต้นนะครับแล้วก็ เกลืออะไรสักอย่าง นะครับแล้วก็มีท้องฟ้านะครับ โอเคพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ เริ่มค่ะ
พร้อมนะครับก่อนอื่นเลยให้นักเรียน ลากภาพนี้เข้าไปในโปรแกรม
เข้าแล้ว
IMG 5038 นะครับภาพต้นฉบับของเราเราต้องดูรายละเอียดของภาพก่อน ถ้าเราต้องการที่จะ ซ้อน background ข้างหลังนะครับ เช่นภาพนี้ นักเรียนต้อง แยก ใบไม้ กับพื้นหลังออกให้ได้ก่อนนะครับซึ่งภาพที่ครูเตรียมมาให้มันง่ายมากมันขาวทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับเครื่องมือที่นักเรียน ควรจะใช้นะครับ ควรจะใช้นะดูนะ คือ เครื่องมือที่4นะครับนับลงมา Quick Selection ครูต้องการแยกต้นไม้ออกจากพื้นหลังนะครับ ถ้าไม่ทันบอกนะใครไม่ทัน
เป้า
Quick Selection นะครับมันจะเป็นเครื่องมือนี้ใช่ไหม
ทำไงนะก็ Photoshop
เลือกมาตามริมน้ำนะครับ อยากให้มันโดนท้องฟ้านะ ต้องครับโอเค มันขึ้นมาบนท้องฟ้านะครับทำไม ครับ โอเคครับถูกต้อง เอาละครับขั้นตอนต่อไปนะ สังเกตที่ด้านบนนะครับ เห็นปุ่มนี้ไหมครับ
เห็นค่ะ
คลิกขึ้นมา
แล้ว
ทีนี้นักเรียนจะเห็น ไอ้กลมๆอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วยังไง
เอาไป ถู ที่ขอบต้นไม้นะครับ
ปิดไฟแล้วก็เอา
ไปงงครับยกมือ
มึงสิ
เรียนครับ
อาจารย์ เจ็ด พอเราไปยังไงต่อ
Ctrl J นะครับ layer หนึ่งครับ โอเคได้ layer หนึ่งแสดงว่าถูกต้องตราบใดที่ไม่กลับมาเครื่องมือนี้เราจะไปต่อไม่ได้เลยนะครับต้นไม้ที่เราแยกมาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เท่ อาจารย์เท่มาก
มันเป็นอย่างนี้นะครับ ไปเอาท้องฟ้ามาใส่นะครับ ลากมันลงไป ขยายมันออก ใครที่ไม่มีเส้นนะครับ ให้เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้
ขยายยาย
Show Transform Control เอาต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งลงไปนะครับ
Enter
แล้วก็ Enter เหมือนเดิม
อาจารย์ทำไมต้นใหญ่จัง Enter แล้ว
โอเค